สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์ Decklist นะครับ ครั้งนี้จะเป็นโนวาสายอาชูร่าแต่เป็นอาชูร่าพรีเมียมนะครับ ซึ่ง จริงๆมันก็เป็น deck ที่เกือบจะมีมแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่า คือถ้าเกิดจะให้มันมีมอย่างแท้ true มันจะต้องมีตัวปลด limit break ซึ่งผมไม่มี หาไอ้กล่องที่มันมีตัวปลด limit break ไม่ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ในกล่องบราวมั้งที่เป็น character deck อะแต่ว่าพอดีแถวบ้านผมมันไม่มี แล้วก็ร้านการ์ดไม่เปิด ผมหาได้แค่ในเดอะมอลล์ก็เลย หาได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณมีตัวจริงๆคือถ้าเกิดมีตัวปลด limit อะตัวเกรด3ที่ผมใส่มันจะต่างไปจากนี้นะครับ อันนี้ก็เอามาโชว์ให้ดูว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นให้มันมีมสุดๆจริงๆอะมันจะใช้2ตัวก็คือตัว อาชูร่า V นะครับกับImmortal อาชูร่าตัวนี้ซึ่งเป็นตัว limit break นะครับ คืออย่างนี้ไอตัวอาชูร่า limit break เนี่ย ถ้าเกิด ใน soul มีอาชูร่าไกเซอร์ตัวนี้อยู่ มันจะยืน 13,000นะครับ ซึ่งหมายความว่า turn ride แรกจะเป็นอาชูร่าอย่างนี้ ได้ Accel ก่อนช่องหนึ่ง ride 2จะเป็น Immortal อาชูร่าอย่างนี้ ก็จะยืน 13,000และมีช่อง Accel ช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ text limit break ของมันคือถ้าเกิดเช็คเจอเกรด3จ่าย counter blast 2ทิ้งมือ2ใบ stand ตัวมันเองแล้วก็ rear guard อีก1ใบ แล้วตัวอาชูระแล้วตัว Immortal อาชูร่าจะพลังบวก10,000ด้วยนะครับ มันก็จะคือเป็น van ลุกนั่นแหละ ถ้าเจอเกรด3ได้ stand rear ตัวหนึ่งด้วย นั่นเองก็จะเป็น deck meme แบบนั้น แต่ว่า ถ้าจะให้เก่งสุดๆ มันจะต้องมีตัวปลด limit ด้วย ซึ่งผมไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ ไอ้นี่ก็เลยเอาออกแทนนะครับ ตัวที่ใช้หลักๆ ก็เลยจะเป็นตัวอาชูร่าไกเซอร์ภาค V แทน เช็คเจอเกรด2หรือเกรด3 stand rear 1ใบ ถ้าใบที่เช็คเจอเป็นเกรด3จ่าย counter blast 1 rear guard ใบที่ stand พลังบวก10,000ด้วย นั่นเอง แค่นี้ก็เป็นตัวบุกที่ น่ากลัวแล้ว เพราะว่าใน deck นี้ผมก็จะใส่การ์ดที่เล่นกับตัวเทคของอาชูร่าได้นั่นเอง ซึ่ง พูดตรงๆหลักๆ ก็จะใส่ตัว Dead Army ซะมากกว่านะครับ ซึ่งผมจะใส่ทั้ง Dead Army เกรด2แล้วก็ Dead Army เกรด1ไอ Dead Army เกรด3ไม่ใส่ ไอ้นามันกระจอกไปหน่อย นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้ ทั้งคู่มี skill เหมือนกัน คือบอกว่าถ้าเช็คเจอเกรด3 stand ตัวมันเองนะครับ ซึ่ง จะว่าไงดี เราก็จะเก็บ สมมุติเช็คเจอเกรด3เรา stand Dead Army 2ตัว แล้วเรา stand rear อะไรก็ได้อีกตัวหนึ่งจากเทคของอาชูร่าได้เลย นั่นเอง มันก็จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะลุกได้ทั้งบอร์ดมาเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ deck นี้จะใช้ G Unit เป็นตัวเทพสงครามอาชูร่า เกรด4นั่นแหละ เทคออกมาบอกเก็บเกรด3จาก drop 1ใบ ไปวางไว้ top กองแล้วสับกอง จากนั้นอาชูร่าใบนี้จะมีเทคเมื่อได้เจอเกรด3 stand rear 4ใบ นั่นเองก็คือลุกได้ทั้งบอร์ดนั่นแหละเราด้วยความที่มันเป็น G Unit ดังนั้นบางทีจังหวะที่เรารู้สึกว่า จังหวะที่อยากจะเอา3 drive เผื่อจะเจอ trigger ด้วยอะไรด้วย หรือว่ามี rear เยอะๆ อยากจะลุกทีเดียวเยอะๆ ก็ใช้ text ของอาชูร่า อาชูร่าเกรด4ก็ได้ หรือไม่งั้นถ้าเกิดคุณ rear มีน้อย คุณก็ใช้อาชูร่าเกรด3ตีสดไปก็ได้ เราวัดเอาว่าจะได้เจอเกรด2หรือว่าเกรด3หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ deck มันก็จะเล่นได้ค่อนข้างง่ายหน่อย แต่ก็อย่างที่เห็นว่า deck นี้มันจะเน้นไปที่การเช็คเจอเกรด3เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็จะใส่เกรด3ให้ได้สัก10ใบนะครับ เพื่อที่จะได้มีเปอร์เซ็นต์เช็คเจอเยอะๆหน่อย ก็จะมี Maximum Riser กับ Battle Doll Fighter 2 ตัว Battle Doll Fighter จะเป็นตัว ride รองก็ได้ เพราะว่ามี text มี Gift Accel อยู่นะครับ Maximum ไม่มีไอตอนนั้นผมเล่นผิดไป Battle Doll มันเมื่อตี van ถ้ามี rear 3ใบหรือมากกว่าพลังบวก5,000 ด้วยจนจบ battle นะครับ ก็เป็นตัวที่ ยืนตีจากช่อง van หรือยืนตีจากช่อง rear ก็ได้ เพราะยืนช่อง van มันก็มี text มันก็มี Gift Accel แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งคือ blast 1 soul 1ชี้ unit 1ใบ เมื่อในการต่อสู้ที่ unit นั้นโจมตีคู่แข่งต้อง call guardian จากมือ 2 ใบพร้อมกัน หรือมากกว่า ไม่งั้นจะ call guardian จากมือไม่ได้ ต้องเสกเอา หรือไม่ก็ใช้ G guard เอา มันจะเป็นตัวที่ช่วยกดดันได้ ก็เสกให้ตัวที่ ลุกขึ้นมาตีซ้ำได้อีกรอบอย่างเช่น Dead Army Lady หรือว่าเป็น Bird Raiser ก็ได้ นะครับเพราะ Bird Raiser มัน เมื่อ van ตี blast 1 soul 1 stand ตัวมันเอง ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี4 dam หรือมากกว่าพลังบวก 3,000 จนจบ turn ด้วย นะครับก็ใช้คู่กับ Battle Doll Fighter ได้ แต่เอาจริงๆ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก หลักๆ ก็จะใช้อยู่ที่ตัว Ashura นี่แหละ เพราะ Ashura มัน เป็น main หลักของ deck นี้นั่นเอง เพราะว่า ride Ashura ขึ้นใบแรกปุ๊บ ถ้าเราปูบอร์ด แล้วตีมั่วๆไปเลย อย่างน้อยเช็คเจอเกรด2ยังได้ลุกสักตัวหนึ่ง ถ้าบวกกับ Bird Raiser มันก็จะลุกได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำแนวตี เยอะๆได้นั่นเอง อย่างเช่น แถวหน้าเราอาจจะมีสัก มีอาชูร่ามี Dead Army Lady มี Bird Raiser อ่ะเอา Dead Army ตี เอา Bird Raiser ตี เอาอาชูร่าตี เช็คเจอเกรด2ก็ stand Dead Army ก็ได้ด้วย text ของอาชูร่าหรือว่า เราก็ได้ stand จาก text ของตัว Bird Raiser ด้วยนั่นเอง มันก็จะลุกได้ค่อนข้างเยอะนั่นแหละครับ เวลาตีมันก็จะลุกตีได้เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะใส่Immortal อาชูร่าคุณก็ใส่แทน Battle Doll Fighter หรือไม่งั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ใช้ Maximum Riser คุณก็ใส่แทน Maximum Riser อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ส่วน Maximum Riser เป็นตัวตีนะครับ เมื่อตีโดยไม่ได้รับ boost พลังบวก10,000ก็ตี 22,000 32,000แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่ามันยืนอยู่บนช่อง Accel ไหม นั่นเอง ก็ราวๆนี้เกรด2อีกตัวหนึ่งผมจะใช้เป็น High Power Riser Custom ซึ่งมันจะเล่นกับตัวเริ่มเดี๋ยวผม พูดเลยดีกว่า High Power Riser บอกว่าเมื่อลงสนาม call Battle Riser 1ใบจาก soul ลง rear guard แถวเดียวกับ unit นี้ได้นะครับ ซึ่ง Battle Riser เป็นตัวเริ่ม ตัวนี้ ใครจะใส่เป็น stand Battle Riser ก็ได้ถ้าห้าวพอ <laughs> แต่ผมใช้เป็น Battle Riser ตัวนี้แหละได้ทับจั่วหนึ่ง เพราะว่ามันต่อท่ากับ High Power ได้นี่เพราะว่า ride High Power ลงช่อง van ปุ๊บ เราก็จะเหมือนมี Rear เหมือนมีตัวเริ่ม Forerunner นั่นเองแต่ว่าเป็น Forerunner ที่ ride ทับได้จั่วก่อนด้วย นะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องมือที่ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ใน deck นี้ได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น deck Accel เวลามันตี เวลามันบุก เวลามันทำเกม มันจะต้องลง rear guard เยอะเพื่อที่หวังว่าจะเช็คเจอ 3 แล้วลุกด้วย text ของอาชูร่าบ้างด้วย text ของ Dead Army บ้างอะไรอย่างนี้ มันจะเปลืองมือเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเจอฝ่ายตรงข้ามที่รู้มากหน่อยหามาตี rear ตี rear ตี rear ไม่ให้เรามีตัวเล่นมากอย่างเงี้ย มันจะเล่นได้ลำบากอย่างน้อยได้จั่วต้นเกมนิดนึงก็ช่วยได้หรือว่า ride ทับได้จั่วอาจจะจั่วเจอใบที่เราหลุดเกรดอยู่เกรดหนึ่งไม่ขึ้นงี้ride ทับไปอ้าวได้จั่วเจอเกรดหนึ่งพอดีเป็นต้น นะครับก็เลยใช้เป็น ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยใช้ไป High Power Riser เลยละกันเพราะว่า High Power Riser มัน ride ปุ๊บถอยไอ้นี่ลงหลัง van อะอย่างน้อยก็มีตัว boost ละ van เวลามันเจอพวก van Force ยืม13,000เนี่ยมันก็ยังตีเข้าได้เรื่อยๆอยู่ยังโอเคนะครับแก้ขัดได้ส่วนอีกเทคไม่ได้ใช้ <laughs> มาตี hit blast หนึ่งเอา Battle Riser หนึ่งใบเข้า soul stand rear หนึ่งใบ มีไว้ขู่มากกว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาจริงๆ นะครับแต่ก็ใส่สี่เพราะว่าจะเอาไว้ ride ลง van นั่นแหละไม่มีอะไร นะฮะแล้วก็เกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็น Riser Custom นะครับ เมื่อ rear ใบอื่นที่อยู่แถวเดียวกับ unit นี้ stand ตาม เท่านั้นเองเพราะงั้นสมมติมาไปยืนอยู่หลัง Bird Raiser อย่างนี้ van ตี Bird Raiser ลุกไอ้นี่ลุกตาม หรือว่าอาจูราตีเช็คเจอเกรด2หรือเกรด3 stand rear หนึ่งใบอาจจะเป็น stand Dead Army Lady อย่างนี้อ่ะ Raiser Custom ลุกตามเป็นต้น มันก็จะใช้ง่ายกว่าตัว Dead Army Guy เพราะ Dead Army Guy มันจะต้องเห็นเช็คเจอเกรด3มันถึงจะ stand ตามนั่นเอง มันถึงจะ stand บางทีแบบเราไม่ได้บางที Dead Army มันไปยืนอยู่หลัง Bird Raiser อย่างนี้อ่ะตีไป Bird Raiser มันลุกก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเช็คไม่เจอเกรด3 Dead Army มันไม่ลุกตาม มันก็จะเสี่ยงนิดนึง ถ้าเป็น Raiser Custom มันจะ stand ได้ค่อนข้างชัวร์กว่า นะครับ ก็เลยใส่มาแล้วก็ใส่ทิ้งใต้3เพราะบางทีมันจำเป็นต้องใช้ stride ช่วยเดินเกมในบางจังหวะอย่างเช่นมือมันไม่พอเล่นอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ G Unit ที่เหลือ นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอาชูราไกเซอร์มันลุ้นไปหน่อย ไม่ค่อยเสถียรคุณก็จะมีคู่วิกเทนกับเมเทโอไคเซอร์เป็นตัวช่วยจบสกอร์แบบชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆคือวิกเทนเป็นตัวที่เอาไว้ stride แล้วตีขู่เฉยๆ ไม่มีอะไรเป็น stride แรกตี hit stand เพื่อนบวก 5,000 เฉยๆ ไอของจริงมันจะอยู่ที่ตัวเมเทโอไคเซอร์ วิกเตอร์นะครับ text main phase หงายตัวเองใน G Zone จนจบ turn จะได้ text ตี hit stand rear 1ใบพลังบวก 5,000 แล้วก็ text G break 3เมื่อตี van stand rear 1ใบพลังบวก 5,000 นั่นเอง เป็นตัวที่ stand ได้ค่อนข้างชัวร์มากนะครับ มันก็เอาจริงๆคือมันใช้ง่ายกว่าตัวเทพอสุเทพสงครามอาชูรา แต่ว่ามัน เมเทโอไคเซอร์มันจะเก่งถ้าเกิดเป็น stride 2มากกว่า เพราะว่าถ้าเป็น stride 2มันจะใช้ text G break 3ได้ บางทีถ้าเกิดแบบคุณ stride รัวๆอ่ะ stride แรกคุณเป็นอาชูร่านี่เลยก็ได้แล้วขู่ตีตีไปปุ๊บอ่ะ stand ได้ไปครบ4ช่างมันขอให้ได้ตีขู่ stand ไว้ก่อน นั่นเองเสร็จแล้วพอเข้า stride 2ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าแบบคุณ อาจจะไม่ได้ใช้อาชูร่า คิดว่าใช้อาชูร่าหวังพึ่งไม่ไหวเพราะมันเสี่ยงดวงไปอ่ะคุณใช้เมโทไคเซอร์ตี ได้นะครับ และเป็นตัวปีที่น่ากลัวกว่าเทพสงครามด้วยแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นให้มันมีมก็ใช้แค่เทพสงครามอาชูร่ากับ ใส่อิมมอร์ทัลอาชูร่ามาอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ คือทีแรกผมก็พยายามจะจัดให้มันมีมแหละแต่ว่ามันไม่เสถียรสุดๆเลย <laughs> คือมันเล่นเอาฮาได้แน่ๆถ้าเกิดคุณจะเล่นอย่างนั้น อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีตัวปลด limit ใช่ไหมครับคุณก็อาจจะเอาไอทิ้งไตเนี่ยออก <laughs> แล้วใส่ตัวปลด limit break มาอาจจะลดตัว Dead Army Guy ลงนิดนึงแล้วคุณก็ใส่ Immortal Ashura มาสัก4คุณอาจจะใส่มาแทน Battle Doll Fighter แล้วก็ใส่ แทน Maximum Riser อย่างนี้แล้วใส่ Immortal 4 สมมุติในมือคุณขึ้นทั้งตัวปลด limit ทั้ง Immortal Ashura อย่างนี้อ่ะคุณลงไปวิ่งตีตั้งแต่ต้นเลยก็ได้แล้วมีพวก Dead Army มาเสริมอย่างนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเป็น deck แบบตลกตลกนิดนึง แต่พอดีผมไม่มีตัวปลด limit มันก็เลยเล่นตัว Immortal ได้ไม่สุดเฉยๆก็เลยสุดท้ายก็เลยเอาออกแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นมันเล่นได้นะครับลองดู ก็จะเป็น deck ที่ลุ้นโคตรๆเลยเหมือนกันก็สนุกดีนะครับ เนื่องจากผมใช้แค่ character deck 2ชุดผมจำหมายเลขไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นกล่องเขียวที่เป็นไลเซอร์กับกล่องเหลืองที่เป็นวิกเตอร์สองกล่อง แล้วก็ชุด BT 01 VBT 01นะครับเพราะงั้นG unit มันจะมีไม่ครบมันก็จะมีแค่นี้แหละมันก็จะมีอะไรล่ะมีเมเทโอไคเซอร์ มีวิกเทน มีอาชูร่าแล้วก็จะมีจีกาโง่ๆยูนิออลนะครับซึ่งใช้ยากชิบหายเลยก็มีติดไว้กันเองเผื่อได้ใช้ เมื่อลงการ์ดถ้า damage zone ของคุณคว่ำหมดหงาย dam 2 shield บวก5,000และ อีกส่วนอีก skill บอกเมื่อลงช่องการ์ดถ้าไม่มี soul soul charge 2 shield บวก5,000ซึ่ง หาจังหวะใช้โคตรยากเลยเพราะว่า deck นี้มันแทบจะไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรมากมายเพราะงั้นส่วนใหญ่ก็จะปา heal โง่ๆลงไปเลยมากกว่า heal มัน shield 20,000นะครับปาวอลบอยไปการ์ดเลยจบ trigger ใช้เป็นสีสีนะครับเป็นคีเป็น heal เป็น draw เป็น front อันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ใช้แค่นี้พอ นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้คีเพิ่มคุณก็ถอด front ออกแล้วกัน เพราะเอาจริงๆ front ก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นไม่ได้เน้น front เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ front ก็ได้เหมือนกัน คือด้วยความที่ deck นี้เวลามา stand มัน stand แบบสุ่มไปหน่อย นะครับไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อาจจะมันต้องเช็คเจอเกรด3มันถึงจะ stand เพราะงั้นจะกะจังหวะใช้ front ค่อนข้างยากหน่อย ถ้าเทียบกับตัวอย่าง Perfect Riser นะครับซึ่ง Perfect Riser มันใช้ง่ายกว่า ดังนั้นถ้าเกิดใน deck นี้คุณอยากจะเอาชัวร์มากขึ้นนะคุณอาจจะถอด Battle Doll Fighter ออกแล้วใส่เป็น Perfect Riser ก็ได้ ไม่ค่อยแนะนำให้ถอด Maximum Riser เท่าไหร่ เพราะ Maximum Riser มันเก่งมาก ยืนช่อง Accel ตี32,000แล้วถ้าเกิดมีวิธีที่จะลุกอะไรมันสักอย่างอันเช็ค3ลุก เช็ค3ลุกเมเนลไคเซอร์จับลุกอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ ลุกขึ้นมาตีซ้ำดีพลัง 32,000 ซึ่งมันเยอะมากเวลามันกาดมันกาดลำบาก นั่นเองก็เลยยังไงก็ยังอยากจะให้ใส่ Maximum Riser เอาไว้อยู่ดี นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ deck อาชูร่าไกเซอร์นะครับอาจจะไม่มีมากเท่าไหร่เพราะว่า ปรับไปปรับมาสุดท้ายก็เป็น deck ที่ใส่ แค่เพิ่ม G Unit มา กับใส่ Dead Army มาเพิ่มเฉยๆนะครับเพราะ Dead Army ช่วงต้นมันแห่ได้ มัน ใช้แห่คู่กับตัว เบอร์ไรเซอร์ได้นั่นเองเพราะด้วยความที่เทคของมันมันแค่เช็คเจอ3 stand เลยเพราะงั้นมันก็ลงมาแห่ตีแห่ตีแห่ตีได้เลยเป็นตัวใช้ทิ้งใช้ขว้างได้ไม่ต้องห่วงมันมาก <laughs> นั่นเองหรือถ้าเกิดใครอยากจะใส่ Dead Army ให้ครบคุณก็อาจจะถอดอะไรสักตัวหนึ่ง2ตัวนี้ออกก็ได้มันจะมี Dead Army เกรด3อีกอันหนึ่งแต่ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่เพราะว่ามันแค่หมื่นมัน base พลังมันแค่หมื่นเดียวแล้วมันจะลุกเมื่อเช็คเจอเกรด3ด้วยมันใช้ค่อนข้างยากไปหน่อยเมื่อเทียบกับไอ้ Battle Door หรือ Maximum Riser 2ตัวนี้ ซึ่งใช้ง่ายกว่ามาก นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะมีมให้สุดคุณเล่นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะครับโอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า จะเป็น deck อะไรเอาไว้รอติดตามชมกันสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ